วันนี้ฉันมาที่สวนน้ำอีกแล้ว เย้วันนี้ฉันตั้งใจจะมาเล่นน้ำให้เต็มที่เลยเนี่ย กะว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อฉันจะมารับอีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะเล่นยังไงนะหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะทันอยู่มั้ง อืม ว่าแต่วันนี้น้ำอุณหภูมิจะเป็นไงมั่งอะ วันก่อนมาน้ำเย็นมากเลย ฉันนะอยากเล่นน้ำที่มันอุ่นๆนิดนึงอะ มันจะได้สบายตัว โห คนเล่นเยอะจริงๆอะเนี่ย อืม อ้าว อามิโก้ อามิโก้ น้องคนนั้นน่ะ สวัสดีจ้า มีอะไรพี่ช่วยไหม เออ เออ อามิโก้ อามิโก้ ผมไม่ได้ชื่ออามิโก้นะฮะ ผมชื่อจูเลียนฮะ อ้าเหรอ อามิโก้ เออ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะน้องอามิโก้ เฮ้ย ผมไม่ได้ชื่ออามิโก้นะพี่ เอ้า พี่ก็แค่อยากจะทักทายแบบเป็นมิตรไงล่ะ คำว่าอามิโก้เนี่ยมันก็แปลว่าเพื่อนไงล่ะ เอาเหรอ เอาเหรอครับ อ่า ตกลงวันนี้จะมาทำอะไรเหรอ ผมอยากเล่นน้ำอะฮะ อยากจะลองเอาขาแช่น้ำนิดนึงดูว่าน้ำอุณหภูมิมันโอเคไหม ผมจะได้ตัดสินใจว่าจะเล่นดีหรือไม่เล่นดี อ่าไม่ได้นะน้อง น้องต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ถึงจะมาลงน้ำได้นะ ไม่ใช่เอาเท้าไปจุ่มน้ำแล้วก็อย่างนั้นก็ไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ อะไรกันนะคะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย ดูสิ คนเล่นน้ำเต็มไปหมดเลยฮะ อืม ดีจังเลย เดี๋ยวฉันวางกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ ในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรเลยอะ มีแต่เสื้อผ้า ของมีค่า เงินสักกะบาทก็ไม่เห็นจะมีเลย ถึงเวลาที่ฉันต้องไปเล่นแล้วแหละ อามิโก้ อามิโก้ ว่าไงน้องอามิโก้ เฮ้ยพี่ผมบอกว่าผมไม่ได้ชื่ออามิโก้ไงล่ะ ผมชื่อจูเลียน เอ้าพี่ก็บอกไงว่าเวลาพี่เรียกอามิโก้ อามิโก้เนี่ยก็เหมือนว่าเป็นคำทักทายแบบเป็นกันเองไงล่ะ อ๋อ งั้นผมก็เรียกพี่อามิโก้ได้เหมือนกันสิฮะ อะ จะเรียกอย่างนั้นก็แล้วแต่นะจ๊ะ อืม อืม พี่จะมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องไปทำธุระแป๊บหนึ่งอ่ะ เอาเหรอฮะ อืม ยังไงก็เล่นอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ ระวังระวังตัวด้วย อ๋ออ๋อได้ฮะ ผมเต็มที่เลยฮะ ไม่ต้องห่วงแน่นอน ผมเนี่ยไว้ใจผมได้เลย โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวพี่มาแล้วกันนะ อืม ถ้าพี่ไม่อยู่อย่างนี้ฉันก็สบายไปเลยสิ เดี๋ยวฉันไปทำธุระแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวฉันไปแป๊บเดียวเองแหละ ไม่เกินสิบนาที เฮ้ย อย่างนี้เนี่ย ถ้าพี่ที่เขาคุมสระไม่อยู่อย่างเงี้ย ก็แปลว่าฉันเนี่ยจะต้องคุมสระก็ได้ด้วยตนเองด้วยนะสิ ถูกไหม ฉันเข้าใจถูกไหมอะ โอ้ย อย่างนี้ฉันก็สบายเลยเนาะ อย่างนี้เนี่ยถ้าไม่มีคนคุมสระปุ๊บ ก็แปลว่าฉันเนี่ยก็ต้องคุมสระได้ใช่ไหม เพราะว่าพี่เขามาคุยกับฉัน เอ๊ะ แต่พี่เขาก็ไม่ได้บอกนี่นะ เอานะ เอานะ เดี๋ยวฉันมาทำตามหน้าที่เป็นคนคุมสระวันนี้เองเนาะ เอ๊ะ ไอ้นี่มันเครื่องมืออะไรเนี่ย อ๋อ เครื่องมือไว้ช่วยคนใช่ไหมเนี่ย อืม ไม่เห็นจำเป็นเลย เอาไปวางทิ้งก่อนละกัน อืม ถึงเวลาที่ฉันต้องต้องเล่นน้ำแล้วแหละ เอ๊ะ แต่ปกติคนที่เขาคุมสระน้ำสวนน้ำนี่เขาเล่นน้ำกันได้ไหมนะ ฉันไม่แน่ใจแฮะ เอาเป็นว่าฉันอนุญาตให้ตัวเองละกัน เดี๋ยวฉันลงไปเล่นด้วยกับทุกคนเนี่ยแหละ ดูท่าน้ำวันนี้น่าเล่นชะมัดเลยแฮะ เฮ้ย น้ำมันดูเย็นไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฉันว่ามันเย็นไปจริงๆนะเนี่ย มันต้องมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่ช่วยในการปรับอุณหภูมิน้ำนะสิ ว่าแต่เครื่องมือนี้มันอะไรดีนะ ฉันทำไม่เป็นน่ะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ง่ายๆนะ เดี๋ยวฉันจะลองฉี่เลย ฉี่เลย อ้าย นายทำอะไรอ่ะ นายทำอะไรอ่ะ นายฉี่ในสระทำไมอ่ะ เอ้า ทำไมฉันจะฉี่ไม่ได้ล่ะ ก็ฉันเป็นคนคุมสระน้ำที่นี่น่ะ และฉันนะ เห็นว่าอุณหภูมิน้ำมันเย็นเกินไป ฉันก็เลยอยากทำให้มัน มันอุ่นขึ้นไงล่ะ โอ้ย แล้วนายจะมาฉี่อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องในการทำให้น้ำอุณหภูมิลดต่ำ อุณหภูมิสูงขึ้นเลยนะ โอ้แย่ที่สุดเลยอ่ะ นี่มันน่าขยะแขยงมากเลยนะ โอ้ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นคนคุมสระ นายไม่รู้เรื่องเองแหละ ฉันจะฉี่ที่ไหน มันก็เรื่องของฉัน <gasps> ตายตายแล้ว ทำไมผู้คุมสระที่นี่ทำตัวแบบนี้ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออ เฮ้อ ค่อยโล่งตัวหน่อย อืม ว่าแต่ เออ ค่อยสบายตัวขึ้นเยอะเลยเนี่ย อุ้ย เสียงดังจังเลยมาจากไหนเนี่ย อ๋อ มาจากวิทยุอันนี้นี่เอง แถมยังเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าหูฉันเลย เพลงเก่าขนาดนี้ ฉันทนไม่ไหวละ ฉันว่านะ ฉันต้อง ต้องเปลี่ยนเพลงซะก่อน โอ๊ย นายทำอะไรอ่ะ นายตานี่ทำอะไรน่ะ เอา นี่ นี่นาย นาย นายเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ แล้วนายมาปิดเพลงวิทยุของแม่ฉันทำไมน่ะ เอ้า ก็แม่เธออ่ะ เปิดเพลงทิ้งไว้เปลืองไฟ แล้วก็ส่งเสียงดังในสระ ไม่ดีนะ รบกวนคนอื่นรู้ไหม ฉันเป็นคนคุมสระนะ ฉันจะทำอะไรก็ได้ โอ๊ย ทำไมเราต้องแกล้งกันอย่างนี้ด้วยล่ะ โอเค ฉันปิดก็ได้ อืม โห ดูตรงนี้สิ โอ้ ตรงนี้มีน้ำอัดลมเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันอยากจะกินชะมัดเลย รู้สึก โอ๊ย รู้สึกคอแห้งไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอฉันดื่มนิดนึงดีกว่าเนี่ย อืม เอารสอะไรดีนะ โค้กก็มีเป๊ปซี่ก็มีแฟนต้าก็มีแฮะ เอ๊ะ เอาว่าเป็นโค้กแล้วกัน ฉันรู้สึกกระหายน้ำอยากได้อะไรหวานๆ เฮ้ย ตายแล้ว นั่น นั่น เอ๊ะ แม่คะ ทำไมแม่ไม่ตื่นอีกแล้วคะ ดูสิ เขาจะขโมยกินน้ำอัดลมของเราอ่ะ คนคุมสระคนเนี้ย เออ ฉันไม่ได้ขโมยสักหน่อย ก็ฉันบอกแล้วไง อะไรที่มันอยู่ในบริเวณเนี้ย มันก็ต้องเป็นอยู่ในความดูแลของผู้คุมสระ โอเคนะ งั้นเดี๋ยวฉันขอกินโค้กขวดนึงแล้วกันนะ แม่คะ แม่คะ ตื่นได้แล้วค่ะ มีคนขโมยน้ำอัดลมของผมค่ะแม่ เออ ก็ไม่เห็นจะตื่นเลยนี่นา โอ้ย เดี๋ยวฉันขอดื่มสักขวด อีกสักขวดละกัน อืม ชื่นใจจังเลย ชื่นใจมากๆเลยเนี่ย อร่อยดีแฮะ น้ำอัดลมนี่ดื่มแล้วมันสดชื่นเป็นที่สุดเลย ว่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าฉันดื่มเร็วไปอ่ะ กินไปทั้งสองขวด โอ้ย ปวดท้องแล้วอ่ะ โอ้ย ปวดท้องรู้สึกว่าแก๊สเต็มกระเพาะไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย ทำไงดีเนี่ย โอ้ย ฉันไปไหนไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย ปวดฉี่ก็ปวด ปวดมากเลยนะ โอ้ย ขอพักเหนื่อยแป๊บนึง อ้อ เหนื่อยชะมัดญาติเลย เอ้าหนู หนูคนเนี้ยน่ะ พี่ถามอะไรหน่อยสิฮะ เนี่ยน้องเห็นคนคุมสระไหมจ๊ะ เออ คนคุมสระเหรอฮะ คนคุมสระผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ เอ อ๋อ อ๋อ หมายถึงคนคุมสระผมเนี่ยเองเหรอฮะ ผมเนี่ยแหละคนคุมสระ ฮะ น้องเนี่ยนะคนคุมสระ เอ๊ะ ทำไมเด็กขนาดนี้ เออ ช่างเหอะ เอาเป็นว่าพี่จะมาบอกหน่อยนึงอะ ว่าห้องน้ำอะแถวคิวยาวชะมัดเลยน่ะ คนเข้าห้องน้ำรอต่อคิวกันนานมากเลยนะ ไปดูหน่อยสิ ไปจัดการให้หน่อย เอา เฮ้ย อย่างนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ฉันนะสิ ฉันเป็นคนคุมสระฉันแล้ว ฉันก็ต้องทำหน้าที่ทุกอย่างครบวงจร เออ ทุกคนฮะ ผม ผมเป็นคนคุมสระนะคะ เดี๋ยวผมจะดูแลจัดการปัญหาห้องน้ำให้ฮะ เฮ้ย นายช่วยดูให้หน่อยดิ ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย ฉันรู้สึกจะแย่แล้วเนี่ยนาย โอ้ย ฉันรอไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย เออ เออ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะ รอแป๊บนึงนะ นี่นี่ใครอยู่ข้างในน่ะ ออกมาได้แล้ว คนรอเข้าห้องน้ำกันเต็มเลยนะครับ โอ้ย ปิด ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน ฉันกำลังอื้ออยู่นะ เอา เออ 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 ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมคะ คือ คือน้องเขากำลัง กำลังอึอยู่นะคะ อืม เราจะไปรบกวนเขาก็ไม่ได้ ยังไงทุกคนเนี่ยช่วย ช่วยอดทนหน่อยนะคะ โอ๊ย ทำไมกลิ่นมันโชยขนาดนี้ โอ๊ย มีเสียงโคกคากด้วย อย่างนี้ฉันต้องทำความสะอาดหรือทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย เป็นคนคุมสระมันก็ไม่ได้จะเป็นเรื่องที่ดูดีหรือเท่อะไรขนาดนั้นเลยเนี่ย ไม่เห็นจะเจ๋งอย่างที่ฉันคิดไว้เลยอะ แย่ชะมัดเลย โอ๊ย ตายแล้วเนี่ย นี่ทุกคน เอ้ย จะว่าไปฉันอยากจะฉี่สักรอบจังเลยอะ รอบเนี้ยอยากอยู่คนเดียวในสระแล้วอะ ทุกคนออกจากสระไปได้แล้ว เนี่ยตอนนี้ขอชำระล้างสระแป๊บนึงนะคะ สักยี่สิบนาทีผมจะว่ายน้ำเล่นคนเดียว โอ๊ย แย่จังเลย ทำไมนายทำอย่างนี้ล่ะ พวกเรากำลังเล่นน้ำอยู่เลยนะ อ๋อ ก็ฉันเป็นคนคุมสระ ฉันอยากจะสั่งอะไรก็สั่งได้นะสิ พวกเธอทุกคนคะ ออกไปจากสถานที่นี้ได้แล้วนะคะ ฮะ อะไรนะ อามิโก้ น้องชายคนนี้บอกว่าตัวเองเป็นคนคุมสระงั้นเหรอ เออ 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 พี่ อามิโก้คะ พี่ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะ ตายแล้วน้องเอ้ย โอ้ย พี่อุตส่าห์ไปเที่ยวเล่นแป๊บเดียวเองอะ ไม่นานเลยเนี่ยกลับมาทำไมมีแต่คนบ่นอย่างงู้นอย่างนี้ เกิดปัญหาวุ่นวายเต็มไปหมดเลย เออ เออ ผมไม่ได้ตั้งใจฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะ ขอโทษทีฮะ